พรผู้สร้างสวัสดีค่ะ วันนี้ที่บ้านพรผู้สร้าง ขอนำเสนอคลิปวิดีโอ การจัดทำโต๊ะสำรับอาหารไทย เพื่อจัดเสิร์ฟให้กับน้องๆ และคุณครูจากโรงเรียนประจวบวิทยาลัยค่ะ คณะน้องๆ และคุณครูจากโรงเรียนประจวบวิทยาลัย เดินทางมาถึงที่บ้านพรผู้สร้าง ตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าเลยนะคะ ซึ่งน้องๆ ได้มาเข้าร่วมกิจกรรม ทัศนศึกษาที่บ้านพรผู้สร้าง ขณะที่น้องๆทำกิจกรรม ทางพ่อครัวแม่ครัวก็จัดเตรียมของสำหรับทำอาหารให้กับน้องๆทานกันค่ะสำหรับเมนูเที่ยงในวันนี้ก็จะเป็นข้าวผัดไก่นะคะ เริ่มจากผัดไข่ให้สุก ใส่ผักลงไป เมื่อผักใกล้สุกแล้วก็นำข้าวสวยร้อนๆลงไปผัดได้เลยค่ะ ระหว่างนี้ก็ปรุงรสแล้วผัดให้เข้ากันจนสีเหลืองสวย พักเอาไว้แล้วไปทำไก่กันค่ะ เราใช้อกไก่มาสไลด์เป็นแผ่นๆ พยายามให้ชิ้นใกล้เคียงกันได้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ เราจะนำไก่ที่หั่นเสร็จแล้วไปหมักเอาไว้ ก่อนที่จะเอามารวนในกระทะนะคะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ข้าวผัดไข่ร้อนๆ ทานคู่กับไก่ค่ะ เราเดินไปเก็บยอดอ่อนของผักเหลียงในฐานการเรียนรู้แปลงผักเหลียง ซึ่งมียอดออกมามากมายเต็มต้นเลยค่ะ ได้มาแล้วก็เอาไปเด็ดก้านออก เอาแต่ใบและยอด ล้างน้ำทำความสะอาด แล้วไปปรุงกันเลยค่ะ วันนี้เราจะทำผัดใบเหลียงใส่ไข่อินทรีย์ให้น้องๆได้ทานกันนะคะ ใส่ผักไปแล้วปรุงรสให้เรียบร้อย ผัดให้สุกแล้วตักใส่จานเสิร์ฟเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ น่าทานใช่ไหมคะ เมนูต่อไปเราไปเก็บหัวไชเท้าในสวน เอามาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย จากนั้นก็ปอกเปลือกแล้วหั่นเป็นทรงลูกเต๋า เพื่อที่เราจะเอาไปทำซุปกันค่ะ ใส่หัวไชเท้า เห็ดหอม แล้วปรุงรสให้เรียบร้อย กลายเป็นซุปร้อนๆ น่าทานมากๆเลยล่ะค่ะ และเมนูสุดท้ายของมื้อเที่ยงนี้ นั่นก็คือต้มยำรวมมิตรทะเลค่ะ ใช้พืชผักสมุนไพรจากบ้านพรผู้สร้าง และเนื้อปลาสดๆ เอามาสไลด์เป็นชิ้นๆ ให้ไม่เล็กและไม่ใหญ่จนเกินไป กำลังน่าทานเลยค่ะ นำเนื้อปลาที่หั่นเสร็จแล้ว เอาลงไปใส่ในหม้อที่เราต้มเครื่องเทศเอาไว้นะคะ เมื่อปลาเริ่มสุกแล้ว เราก็จะใส่กุ้งลงไปค่ะ ปิดท้ายด้วยปลาหมึก จากนั้นก็ปรุงรสให้เรียบร้อย แล้วตักเสิร์ฟค่ะ ตกแต่งจานอาหารด้วยผักชี และพริกขี้หนูสวนไร้สาร ได้แล้วค่ะ ต้มยำรวมมิตรทะเลร้อนๆ หอมๆ น่าทานมากๆเลยค่ะ นำเมนูทั้งหมดมาจัดเสิร์ฟที่โต๊ะอาหาร รอให้น้องๆ มารับประทานอาหารเที่ยงกันค่ะ สำหรับอาหารทั้งหมดในวันนี้ เราทำตามออเดอร์จากการสั่งจองของทางโรงเรียนนะคะ ซึ่งทางโรงเรียนประจวบวิทยาลัย สั่งจองออเดอร์มาสองมื้อค่ะ เป็นสำรับอาหารมื้อเที่ยง และสำรับอาหารมื้อเย็นค่ะ นอกจากในจานอาหารที่วางอยู่บนโต๊ะแล้ว ก็ยังมีโถข้าวสำหรับแถมให้น้องๆด้วยนะคะ เหนื่อยกันมาครึ่งวันแล้ว ทานอาหารกันให้เต็มที่เลยค่ะ ทานอาหารกันเสร็จแล้ว น้องๆก็ไปทำกิจกรรมกันต่อ จนถึงเวลาประมาณสี่โมงเย็น ทางบ้านพรผู้สร้างก็มีกิจกรรมการแสดง ให้น้องๆและคุณครูได้รับชมกันด้วยค่ะ
ด้วยเจ้าไม่รู้ ว่าโลกเพียงมายาไป ลุ่มหลงมาบ้านนานผ่านไปไม่เหลือใด เอ่ยจากที่เคยฝัน ใฝ่ มุ่งทางแท้สวย มอบใจ รักคำนี้ด้วยเจ้าไม่รู้
ด้วยเจ้าไม่รู้ ว่าโลกเพียงมายาไป ลุ่มหลงมาบ้านนานผ่านไปไม่เหลือใด เอ่ยจากที่เคยฝัน ใฝ่ มุ่งทางแท้สวย มอบใจ รักคำนี้
ว่าโลกเพียงมายา ไป ลุ่มหลงมาบ้านนานผ่านไปไม่เหลือใด เอ่ยจากที่เคยฝัน ใฝ่ มุ่งทางแท้สวย มอบใจ รักคำนี้ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับการแสดงชุดสุดท้ายของเราด้วยนะคะ
จบกิจกรรมของน้องๆเด็กๆโฮมสคูลบ้านพรผู้สร้าง ก็ขอเรียนเชิญคุณครูและน้องๆตัวแทนนักเรียน ออกมากล่าวปิดกิจกรรมในวันนี้ค่ะ
อาชีพนะครับ โรงเรียนประจวบวิทยาลัยนะครับ แล้วก็นักเรียนนะครับที่ได้รับการ คัดเลือกนะครับมา พรผู้สร้างนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ วิทยากรนะครับ แล้วก็น้องๆนักเรียนที่มาแสดงทุกท่านนะครับ ก็ให้ประสบการณ์ของพวกเรากลับไปใช้ในโรงเรียนของเรานะครับ ซึ่งโรงเรียนของเราก็อยู่ที่ใจกลางเมืองก็เราจะเอาความรู้เหล่านี้ไปปรับใช้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะให้นักเรียน ตัวแทนของผมเหมือนกัน ออกมาขอบคุณด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
แทนของนักเรียนที่ได้มาจากกลุ่มสาระการอาชีพ ก็ต้องขอบคุณนะคะที่ให้ความรู้ในเรื่องที่เราไม่เคยได้ไม่ไม่รู้จักมาก่อน แล้วก็พาทำกิจกรรมที่เราไม่เคยได้ลองทำเช่นปลูกข้าวจับปลาแล้วก็อื่นๆ ทั้งหมดนี้เป็นประสบการณ์ที่ดีมาก แล้วก็สามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตจริง สุดท้ายนี้ก็การแสดงทั้งห้าชุดเมื่อกี้น่ารักมากค่ะขอบคุณค่ะ
ขอขอขอบคุณพี่ๆและพิธีกรทุกคนนะครับ ที่ให้ความรู้แก่พวกเรานะครับ และก็สนุกมากๆกับกิจกรรมต่างๆ ที่พี่ๆให้จัดมาให้นะครับ ก็สนุกมากครับ และก็ดีใจที่ได้มาที่นี่ครับขอบคุณครับ
ยังไม่จบนะคะ เรายังมีมื้อเย็นกันอีก ซึ่งวันนี้น้องๆโฮมสคูลและทีมงานของบ้านพรผู้สร้าง ช่วยกันจับปลา เอามาทำอาหารให้น้องๆทานกันค่ะ ไปดูกันค่ะ ว่าเมนูมื้อเย็นในวันนี้จะเป็นเมนูอะไร หลังจากที่พ่อครัวแม่ครัวได้รับปลานิลมาแล้ว ก็เอามาทำความสะอาด แล้วแล่เป็นชิ้นๆ เพื่อที่เราจะเอาไปใส่ในห่อหมกกันค่ะ ได้เนื้อปลามาแล้วก็เอาลงมาใส่ในหม้อห่อหมกเลยนะคะ คนๆๆให้เข้ากัน แล้วก็ใส่กระทงใบตอง จากนั้นก็เอาไปนึ่งค่ะ ผักที่ใช้ก็เป็นยอดผักเหลียงจากฐานกิจกรรมแปลงผักเหลียงที่ปลูกแบบไร้สารในสวนพรผู้สร้างค่ะ นึ่งเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ เมนูต่อไปเป็นเมนูทอดมันปลานะคะเราใช้เนื้อปลาสดๆ เอามาโขลกให้ละเอียดแบบนี้ จากนั้นก็เอาไปคลุกกับเครื่องแกง ทำการปรุงรสให้เรียบร้อย จากนั้นก็เทถั่วฝักยาวใส่ลงไป นวดให้เข้ากันนะคะ สังเกตได้จากความเหนียวของเนื้อปลาเลยนะคะ เมื่อนวดจนได้ที่แล้ว จึงใส่ใบผักกูดซอยลงไป จากนั้นก็นวดให้เข้ากัน ก่อนที่จะเอามาปั้นเป็นก้อนกลมๆ แล้วบี้ให้แบน เอาลงไปทอดในน้ำมันร้อนๆ เพียงเท่านี้ก็ได้ทอดมันปลาอร่อยๆ เอาไปให้น้องๆทานกันแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยดีแล้วก็จัดใส่จาน เอาไปเสิร์ฟให้กับน้องๆได้ทานกัน ดูดีใช่ไหมคะ ทอดมันปลา สูตรของพรผู้สร้างค่ะ สำหรับอีกเมนูหนึ่งเราจะไปเก็บผักกาดในสวน ถอนกันมาทั้งต้นแบบนี้เลยค่ะ ได้มาแล้วก็เอามาล้างทำความสะอาด แล้วหั่นเป็นชิ้นๆ ก่อนที่เราจะเอาไปใส่ในต้มจืดค่ะ นอกจากแครอทและผักกาดแล้ว เรายังใส่สาหร่าย และเต้าหู้ไข่ จากนั้นก็ปรุงรส แล้วเอาไปเสิร์ฟให้กับน้องๆเลยค่ะ สำหรับเมนูต่อไปเราจะสับหน้าอกไก่เป็นชิ้นเล็กๆ จากนั้นก็เอาไปรวนในกระทะ ผัดกับเครื่องแกงและสมุนไพร จนได้เป็นคั่วกลิ้งไก่หอมๆค่ะ เมนูสุดท้ายของมื้อนี้ก็ไม่พ้นไข่ไก่อินทรีย์จากบ้านพรผู้สร้างนะคะ เก็บไข่ไก่กันสดๆ จากในเล้า เพื่อที่เราจะเอาไปปรุงอาหารให้กับน้องๆค่ะ ได้ไข่ไก่มาแบบนี้แล้ว ก็เอาไปเจียวเลยค่ะ หืม กลิ่นหอมฟุ้งไปทั่วครัวเลยค่ะ เป็นเมนูง่ายๆ ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ต่อไปเราจะไปเก็บผักค่ะ เริ่มจากผักบุ้ง ถั่วพลู บวบงู ตามด้วยมะเขือเปราะ และยังมีผักอื่นๆ จากสวนผักไร้สารของบ้านพรผู้สร้าง นำมาล้างทำความสะอาด แล้วเอาไปจัดในสำรับ เพื่อทานคู่กับน้ำพริกค่ะ ในจานก็จะมีทั้งผักลวกและผักสดเลยนะคะ สุดท้ายของมื้อนี้ก็ต้องยกให้ฝรั่งกิมจูค่ะ เราไปเลือกตัดฝรั่งสดๆจากต้น เอาที่กรอบอร่อย มาให้น้องๆได้ทานกันเลยนะคะ ได้ฝรั่งมาแล้วก็เอามาล้างทำความสะอาด ก่อนที่เราจะเอาไปเฉาะเป็นชิ้นๆ ให้น้องๆทานได้อย่างสะดวกค่ะ ฝรั่งกรอบๆ ทานคู่กับน้ำจิ้มน้ำตาลมะพร้าว อร่อยมากๆเลยล่ะค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับสำรับอาหารมื้อเย็นของน้องๆในวันนี้ทางทีมงานของที่บ้านพรผู้สร้างนำอาหารทั้งหมดมาจัดเรียงไว้บนโต๊ะ เพื่อให้น้องๆได้ทานกันค่ะ ถึงเวลาที่นัดกันแล้ว ก็ขอเชิญน้องๆและคุณครู ทานอาหารกันได้เลยนะคะ อาหารจากบ้านพรผู้สร้าง เป็นอาหารที่ไม่ใส่ผงชูรสนะคะ เป็นอาหารบ้านๆที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัวเลยค่ะ พวกเราบ้านพรผู้สร้าง หวังว่าคุณครูและน้องๆ จะมีความสุขกับอาหารที่พวกเราทำนะคะ หลังจากทานอาหารเย็นกันเสร็จแล้วก็ถึงเวลากลับบ้านกันแล้วค่ะ หนึ่งวันเต็มๆที่บ้านพรผู้สร้าง มีความสุขกันไหมคะ พี่ๆบ้านพรผู้สร้าง มีความสุขมากๆเลยค่ะ ที่ได้ต้อนรับน้องๆและคุณครูจากโรงเรียนประจวบวิทยาลัย ขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการ คุณครูและน้องๆจากโรงเรียนประจวบวิทยาลัยมากๆเลยนะคะ ที่ให้โอกาสบ้านพรผู้สร้าง ได้เปิดบ้านต้อนรับทุกๆท่าน หวังว่าเราจะได้พบกันอีกนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ